สวัสดีจ้า มาฮอดแล้วบัดนี้หาหม่องจอดรถได้แล้วค่ะ สิพาชมบรรยากาศในมหาลัยนะคะ มหิดลศาลายา จอดรถแล้ว สิพาคุณยายไปหาหม่องนั่งจ้ะ ยายมาทางพี่มา
อืม
มือสินิ่งคือคุณยายบ่น้อเนาะ ชมบรรยากาศมหาลัยนะคะ ลูกสาวเป็นติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่จ้ะ ไปรับชุดแล้วก็ไปส่งใบเกรดรับติดต่อทำเรื่องจบจ้ะ นี่แหละจ้ะมหาลัยมหิดลศาลายา
ไหนกินมันโซ่อย่าง
จ้ะ พายายหาหม่องนั่งรอ
เออไปเบิ่งไอ้กีว่ามันโซ่อย่างว่ามันโซ่
ลูกสาวกันจ้ะ ยายตามมา
เออ เออนี่หยังบ่จอดอยู่อันเนี้ยร้านไสกะลิมองไหนก่อนมองจอดได้ที่ก่อน
ปากหาจ้า
ร้านหาพะนะข้างนอกร้านหาไหมล่ะเออเป็นหยังเจอหยังล่ะ
ลมลื่นบ่จ้า บรรยากาศ
มีหูอยู่บ่แต่ลูกบอกแล้วลูกออกไปรับ
ออก
เออตั้งแต่นะมองไหนว่ามองที่เขาไปบางหันบ่เออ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 เดี๋ยวเห็นมันก็เดี๋ยวเห็นสนามอยู่นี่แหละสนามสนามนี่มันสนามบอลหรือสนามหยังวะเออเออบ่เป็นหยังเด้สิบอกเดี๋ยวเขาจะบอก
ออก เดี๋ยวหนูขับไปเองดอกยายไป เดี๋ยวไปขับรถไปอั่น
เออเอออยู่หมองอันเอออยู่ด้านขวามือแหละว่าอยู่ย่ามมาจอดรถไอ้สนามบอลอยู่ด้านขวามือ โอเค เออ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 
ยายมาปีก่อนจะข้าว เดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมกันอ่ะยายจับเด้อยายจับจังสิล่ะจับแบบนี้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเปล่าจะเปล่าเออ
จ้ะ เออ
ได้อยู่บ่เดี๋ยวจะเปล่า
เออหนูไปสวัสดีกันจ้ะ
เดี๋ยวเออทางพี่มัน
สวัสดีนะคะ
เออเออเออ
นี่แหละจ้ะเดี๋ยวสิพากันเป็น เดี๋ยวไปรับลูกมองย้ายตึกกันจ้ะไปรับเอาชุดคุย
อืม เออเออเออ
ยายตามหนูมา
เออเออเออ
เดี๋ยวไปหอดรถจังไป
เออ
นี่นะคะพามา นี่ละจ้ะมหาลัยมหิดลนะคะ คุณยายถือกล่องเดี๋ยวคุณยายสุดยอดเลยจ้ะ พามาเบิง
เพราะว่าสิย่างไปทางไหนว่าทางสนามฟุตบอลบ่มันไปย่างท่าเออ
เลาะไปคุณ
เออเออ
ยายขับเองเลยจ้ะให้หนูขับน้ำเลาะหาเอาเพราะว่านั่นคณะอยู่หมองหันจ้ะยาย
คณะมันอยู่ไส เออ เออเออโอเค เดี๋ยวกดเปิดรถกัน
บ่เป็นหยังจ้ะ
เปิด
เออว่ายากดอกอันยายบ่ต้องฟ้าว
เปิดรถกัน เออ เปิดไปป่ะเดี๋ยวฟ้าวติเปิดไปว่าหั่นเดี๋ยวฟ้าว เออ เออ มือมันบ่ถนัดนั่นแหละ เออ
ตั้งไปมันมายาย
เออ บ่ต้องใส่แล้วมันก็สิดังเป่งเป่งเดะถ้าบ่ใส่อะ
ใส่ก่อนนะเนาะ
เออ
สตาร์ทรถก่อน
คือ เอาสตาร์ทสตาร์ทติล่ะเหยียบเบรกไว้ล่ะเออเหยียบแล้วแม่นบ่
เหยียบแล้วครับ
เหยียบเบรกแล้วก็เบรกมือลง เออเบรกมือก่อนเออ
ยายอยู่ไส คุกคักจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวยายหมองไปเอาชุดจ้ะยายว่าเป็นหยังยายก็ ธรรมดาไป
เออบ่ต้องใส่ก็ได้ดอกส่ำนี้
ของยายนะคะ
ส่ำนี้มันก็ดังเออ
ของยายนะคะ
มันต้องถือไอ้เนี่ยมันบ่ถนัดเนี่ยมันถือไอ้นี่แล้ว
จ้ะแล้วแป๊บหนึ่งยาย
เออ ทำอะไร
กระจก
อ๋อไอ้ปุ่มปุ่มปุ่นข้างเทิงยับไปอีกยับไปอีกยับมาทางพี่ข้างนอก เออข้างนอกเออกดปุ่มนั่นแหละ เออ
โอเคนะคะยาย
อืม
ว่าเป็นหยังเอาไปข้างหน้าก็ได้ว่าเป็นหยังบ่ต้องใส่หนูก็ได้ค่ะยาย
อืม อืม
โอเคนะคะ
เออ ดีเลยเกียร์ตัวดี มันออกได้ทางเดียวบ่คือทางพี่
จ้ะ ออกทางเก่านี่ละมั้งค่ะยาย ทางพุ่นมันออกได้อยู่ว่าแม่นติแม่
ทาง ออกได้พุ่นเด้คันแลนทางพุ่นเออตีวงมาจักหน่อย เออ หักได้แหละ หักได้เลยเออ ห่างแหละห่างแหละ
ดีไปตามซอย
อืม
โอเคนะคะไปเด้อ ออกตามสอน
ตามสอนมันสิเลี้ยวทางพี้บ่แล้วก็ไปออกทางเก่าเราบ่ทางใด
บ่จ้านี่ออกนี่
เออไปทางนู้นก็ได้เอออันนี้มันเข้าไปจอดว่าติ
ชื่อของคุณยายแม่นบ่คะ
เออแม่นแม่น
เป่งๆ ไปบางหันเราบอกว่าจั่งใดยาย
ย่างไปตรงไอ้สนามอิหยังว่าเทนนิสอิหยังนี่แหละ แถวสนามนั่นแหละเดี๋ยวโทรถามมันใหม่ก็ได้ดอก
จ้ะบ่เป็นหยังเดี๋ยว
เออ
มันสิอยู่ใกล้ๆกันกับคณะแพทยศาสตร์ยายอวยไปทางหน้าก็ได้ค่ะยายยายเลาะชมรอบบรรยากาศรอบพุ่นก็ได้จ้ะ
เออ น่ะด้านหน้าอืมอืม
ยายชมบรรยากาศรอบพุ่นก็ได้ จับกล้องดีนี่สนามชึบ
บอกว่าอันนี้จั่งซั้นน่ะที่มันเฮ็ดตาขาวๆนั่นมันคือระนาด
จ้ะนี่แหละอยู่อ่าวนี่แหละแต่หนูจำบ่ผิดนะคะจำได้อยู่หน้าคณะอยู่พุ่น
บอกว่าผ่านหนองน้ำทางใดว่าหนองน้ำ
เดี๋ยวถ้ามื้อนี้เดี๋ยวจอดก่อนบัดนั้นจั่งค่อยอันนี้ก็ได้
เออ เดี๋ยวโทรมึงเอออาจจะอยู่แถวสนามเทนนิสมันสิย่างมาทางพี้บ่
จ้ะ จ้ะแล้วเราก็หาหม้องจอดซะเกินคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่ายายถือลำบากเพราะว่ากำลังพากันหาตึกอยู่จ้ะโอเคค่ะยายกดปุ่มแดงๆเลย
ปุ่มแดงปุ่มแดงปุ่มดำ
จ้ะ ปุ่มนั่นแหละตรงกลางหยุด